สวัสดีครับ ท่าน FC ที่รักของพี่ของผมเผอิญวันนี้กระผม หยิบมาได้2ชุด ก็จะให้ท่านได้ชม ชุดแรกเป็นพระแผง ขนาดย่อม อันนี้ นะครับเห็นไหมครับสวยงาม และที่ผมยกนี้ ผมบอกได้เลย ไม่มีเก๊สักองค์เดียวเลยครับท่านเก๊ไปไม่ได้ ทำในสมัยปู่สมเด็จ จะเอาพระเก๊มาที่ไหน แล้วนี่ท่านทำ ที่แขวนไว้ บูชาในห้องพระ แขวนไว้หน้าบ้าน เพื่อเป็นสิริมงคลป้องกันสิ่งเลวร้าย พระทุกองค์นี้ บรรจุด้วยผงอิทิเจครับ เข้าใจนะฮะ การที่ท่านจะทำอะไรขึ้นมานั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆท่านทำเอาผงนั่นผงนี้ไม่ได้ ผงที่อยู่หลังพระพวกนี้คือผงอิทธิเจตนะ